กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะนี่มาอยู่กับผมนะวันนี้จะมาแจก mod ครับ นี่นะ เป็นแจก mod นะแต่ถามว่าคนทำผมก็ คนทำผมไม่รู้นะคนแปลงก็ไม่รู้นะคนทำไม่รู้คนแปลงก็ไม่รู้นะ อ่าคนทำแปะคนทำไม่รู้คนแปลงไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆคือพี่บาสส่งมาให้แจก คนแปลงไม่รู้คนทำไม่รู้แต่ที่รู้ๆคนพี่บาสส่งมาให้แจกนะ พี่บาสสายบันเทิงเขาส่งมาให้ผมแจกนะ เขาทำ mod แจกนะเขาทำ mod แจกนะ เขาผมไม่แน่ใจว่าเขาทำหรือเปล่านะแต่ที่รู้ๆเขาให้มาแจกนะ ที่รู้ที่รู้ๆก็คือเขาให้มาแจกนะเขาเป็นคนทำเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ใครทำก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ ใครเป็นคนแปลงคันนี้ใครเป็นคนทำคันนี้ก็คอมเมนต์มานะส่วนสำหรับคนที่อยากรู้ว่า คันนี้ใครเอามาให้แจกก็คือพี่บาสนะ เป็น mod รถพ่วงอิซูซุสีแดงนะ จี เอ็กซ์ นะสามหกศูนย์นะ นี่ ตัวหล่อๆเลยนะ ระบบไฟนะ ไฟเลี้ยวไม่น่าติดนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ติดนะคันนี้นะ นี่นะแล้วก็มาดูระบบนะระบบอะไรบ้างนะ ระบบที่หนึ่งคือการยกหัวนะ ระบบเปิดประตูก็เปิดประตูได้นะครับ ระบบไฟเนี่ยมันก็ติดอยู่นะแต่ยกเว้นไอ้ไฟตรงนี้นะ นี่ครับ แต่ระบบนี้มันไม่น่ามีนะ ระบบไฟเลี้ยวไม่น่าติดนะระบบไฟเลี้ยวไม่ติดนะ นะรถสวยๆหล่อๆนะ ส่วนระบบส่วนระบบน้ำที่ปัดฝนก็ไม่มานะ นี่รถสวยๆหล่อๆเลยนะ สายฟรีห้ามพลาดนะพี่บาสส่งมาให้แจกแต่คนทำคนแปลงไม่รู้นะ